Nice to meet you where you been. I could show you incredible things. Magic, madness, heaven, sin. Saw you
สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจิ๊บก็จะมาทำ vlog อี พี หนึ่งนะคะ หรือว่าชีวิตประจำวันของจิ๊บนั่นเองนะคะ ก็มีคนขออยากให้จิ๊บทำนะคะ คลิปนี้จะมาทำ vlog อี พี หนึ่งกันนะคะ ก็ตอนนี้จิ๊บอยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ ก็มาเอ่อนั่งเล่นชิลๆนะคะ เพิ่งกินข้าวเสร็จไปนะคะ ก็คือแต่ละคนอยู่โต๊ะคนละมุมกันหมดเลยนะคะ ก็พ่อจิ๊บอยู่มุมนู้นแม่จิ๊บอยู่มุมนู้นย่าจิ๊บอยู่มุมนู้นแล้วก็จิ๊บอยู่มุมนี้คนเดียวนะคะ ก็โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจิ๊บทำอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นมุมโต๊ะของจิ๊บนะคะนี่ ก็จะมีซาลาเปาที่จิ๊บติดมาเที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็พวกขนมยูปี้ที่ซื้อมาจากท็อปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ถั่วลันเตานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นถั่วลันเตาที่จิ๊บจะเอาไว้ให้หลานของจิ๊บนะคะ เพราะว่าหลานของจิ๊บจะเดินมารับประทานกับจิ๊บบ่อยมากเลยนะคะ ตรงนู้นนะคะ เห็นไหม นี้นางก็เดินมารับประทานด้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะเอาถั่วลันเตาให้หลานของจิ๊บนะคะอ่ะซยอน มามัมเลย เอ้า ตกเหรอ นั่นไง เก็บตรงนี้ เอาอันใหม่ อ่ะ จับดีๆสิเอาไปเลย อ่ะ แล้วก็ไปหายาทวดต่อ ก็จะเป็นมุมโต๊ะของคุณพ่อคุณแม่จิ๊บนะคะ คือแบบอยู่คนละมุมเลยแหละ อันนี้จิ๊บโต๊ะนี้จิ๊บนั่งคนเดียวเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะคุณพ่อคุณแม่จิ๊บ ก็โต๊ะคุณย่ากับหลานของจิ๊บเองนะคะ คุณย่าทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีจ้า
ซยอน สวัสดี
ยิ้มอย่างเดียว
นี่นะคะก็ นี่ นะคะ ซยอนมากินถั่วนี้เร็ว อุ้ย ซยอน ก็เดี๋ยวเราจะ นี่นะคะจะกินยูปี้นะคะ มันเหลือแค่อันเดียวเมื่อกี้แบ่งโซยอนไปนะคะ เมื่อกี้ซื้อมาจากท็อปนะคะ นี่เลย ใครเคยกินบ้างทุกคนต้องเคยกินเรารู้ ก็เราจะเริ่มจากการรับประทานตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงตรงนี้ก่อน ทุกคนเคยชอบทานตรงนี้ก่อนไหมอ่ะ บาย ค่ะก็ตอนนี้ก็หมดแล้วนะคะ หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะจะเป็นถั่วที่เราจะให้โซยอนนะคะ เวลาที่โซยอนวิ่งมากินกับเรานะคะ แล้วก็จะเดินไปหาคุณย่าต่อนะคะ ก็คือแบบวันนี้ชิลๆนะคะ วันหยุดก็ไม่ได้ไปไหน เปิดเทอมแล้วแต่ก็เรียนที่บ้านนะคะ ก็เรียนเวลาไหนก็ได้นะคะ ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ เรื่อง homeschool เนี่ยเดี๋ยวเรื่องเรียนที่บ้านเนี่ยเดี๋ยววันหลังนะคะจิ๊บจะมาอธิบายให้เพื่อนฟังนะคะ ว่าการเรียนแบบนี้เนี่ยมันคืออะไรนะคะ ถึงแม้เปิดเทอมแล้วก็ยังไม่ไปโรงเรียนนะคะ ก็ ก็วันนี้จิ๊บก็พาน้องซาลาเปามาเที่ยวด้วยนะคะ จริงก็พามาเที่ยว ทุกตัวแหละนะคะ แต่ว่ามันอยู่ในรถนะคะ แต่ว่าเอาน้องซาลาเปาขึ้นมาที่ห้างตัวเดียวนะคะ มาเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศภายนอกนะคะของ วันเปิดเทอมนะคะ ซึ่งก็รถก็แบบ ไม่มีการหนาแน่นนะคะ ตอนนี้ย่าเราก็พาโซยอนไปเดินเล่นแถวนู้นแล้วนะคะ ก็ ไม่ได้แต่พ่อแม่เรานะ ก็ซาลาเปานะคะ ก็ขวดน้ำ มา ค่ะตอนนี้เราก็รู้จักตัวเลยนะคะ เรากำลังจะไปเดินเล่นนะคะ ไปหาคุณย่าเราเนาะ ก็เล่น กับซาลาเปาค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปหาคุณย่าเราอยู่นะคะ กับโซยอนนะคะ ไม่รู้ว่าเดินไปไหนกันนะคะ ก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ subscribe ด้วยนะคะ กับ vlog อี พี หนึ่งนะคะ หรือชีวิตประจำวันนั่นเอง ก็มีคนอยากให้เราทำนะคะ คลิปนี้จะมาทำนะคะ แล้ว vlog อี พี สองจะเป็นอะไรก็คอยติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Dum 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 dum.